คลิปเองส่งไปในกลุ่ม
ดูคลิปด้วยเหรอ
เออถ้าถ่ายไว้หน่อย
เดี๋ยวไปตัดวิดีโอให้ต้องใช้เวลาหน่อยเพราะผมทำงาน
อ่า
ครับอ่าโหลดแอนแม่
รออนุมัติแล้วกัน
เดี๋ยวตรงนี้ก็ลงรูปไปก่อน
ที่โหลด
รอรออนุมัติแล้วกันเดี๋ยวผมจะค่อยๆปรับงานมาดู
ถ้าดึกๆบางทีให้ปียังไม่ว่างนะ
เล่นเกม พับจี
นั่นไงยิงไง ถ้าผมโพสต์ตอนดึกคือผมเข้ากลางคืน
ส่วนมากจะโพสต์
คนนี้ลูกศิษย์ใครเนี่ย ลูกศิษย์พี่เบิร์ด
คนเลยฮะวันนี้รู้สึกทุกสำนักเลย
ลูกศิษย์พี่เบิร์ดที่เบิร์ดก็ไป train มาเมื่อกี้
มันกลางวันที่ต้นนะเนาะ
ปืน
มันติดโลกกัน
ใช่
หมดแรงแล้วเนี่ย เฮ้ยจะบอกว่ายำเพจแอดมินต้องเล่นนะแอดมินต้องเล่นนะผมไม่เล่นเป็น safety
เฮ้ยต้องโดนเลยเหรอ
แนวปืน
เออ
โดนก่อนเลย
นะครับแนวปืนนะ
เล่นให้ดู
เอาไปละเอาไปละ
เล่นให้ดูก่อน
เอาไปละ
เล่นให้ดูก่อน
เล่นเล่น
อยากได้
ถ้าหนีกลับมันเป็นเรื่อง
กลับบ้านไม่ไกลจะไปอุบล
แล้วปีที่แล้วเขาหนีกลับใช่ป่ะ
เออปีที่แล้วเขาหนีกลับ
เขาขอยิงก่อนแล้วเขาหนีกลับ
กลับเลย
ไปเชียงใหม่
เออจำได้
หนูกลัวแป้งเหลือค่ะหนูกลัวแป้งเหลือ
นั่นเลยดีได้
ไปก่อนเลย
แม่งเลยเหลือเลย
เชียงใหม่มันเจ็บเลย โอ้ย
สไลด์ดึงสไลด์ดึงสไลด์
ครับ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 
หมด magazine
บอกครับ
เอาแล้วกัน
ใช่เหรอ
เปลี่ยน magazine
โดนนั่นโดนนั่นโดนนั่น
ระวังแนวปืน
แนว แนวปืนพี่เด่น
แนวไกลออกนอกโกไกล
พี่เด่นเขาดูแบบ
ส่งไปแล้วใน
เนียนๆเนาะ
ดูขยันดูแบบเป็นไอดอลของผมเลย ไม่คิวด้วยนะ มาอยู่เพชรสามวันติดสำเนียงแล้วเรียบร้อย
รูปหล่ออันไหนวะ เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยว
โอ้โห
ทำไมผู้หญิงแต่ละคนในชุด
พี่เด่นแนวแนวเท้าเท้าระวังเท้า
กลัวเลยแล้วก็เลย
แบบดูร่างกายแบบของแข็งมากเลย
โดนบ้างไม่โดนบ้าง
ประทับดีนะ ประทับดีนะพี่ชิดประทับดีนะ
กูดีใช่ไหม
ฮะ
กูดี
พี่เจมส์
นู่นนู่น
โอ้โห
แนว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 
แนวปืนแนวปืนแนวปืน
แนวแนวแนวพี่เด่นพี่เด่นหัวไม่มีสะเกาะนะ
โหลดโหลด
โหลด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 
เป็นแตงโมแตกเป็นแตงโม
ใส่ลูกใส่ลูก
เปลี่ยนแม็กครับเปลี่ยนแม็ก
เปลี่ยน magazine
ใส่ลูกใส่ลูกลูกหมดแล้ว
แต่น่ากลัวชิบหาย
คือพี่เด่นเป็นรอยมาแล้ว
กี่โมงแล้ววะกี่โมงวะ
สี่ห้า
สามสี่ห้าโอเคสี่โมงเย็นทันเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเหลือใครเหลือใครขอดูมือหน่อยใครยังไม่
หมดแล้วหมดแล้ว
ไว้ใส่น้ำแข็ง
อ่ะเหลือเหลือคนหนึ่งคนหนึ่ง
น้ำแข็งเตรียมแป้งแอดมินครับแอดมิน
เดี๋ยวต้องต้องต้องมาล
เชิญครับ
เอาไงดี
ลงขันลงขันไปเตรียมตัว
เตรียมไม่ได้กูไม่มีเข็มขัดกางเกงกูหลุดตูด
ไป
กูอยู่นู่น
ไม่เล่น
เดี๋ยวปืน
ได้ไง
เอาแล้วเอาแล้วเอาพี่ ไม่ยอมด้วย
ไม่ยอมทำไมไม่ยอมกันเนี่ยมีคนไม่ยอม
ลุมล้อมเลย
ไม่เอา
อะไร ไม่ได้
เนี่ยนะ
มาเราต้องเลอะทุกคน
ใช่ เฮ้ยขนมพี่ว่าไง
กลับมาไหนเนี่ยกลับมาไหนเนี่ย
พรุ่งนี้
เออทันยาวให้
วันนี้แจงต้องไปหาพี่ที่ห้อง
เดี๋ยว
พี่อาร์ตก็ต้องไป
เดี๋ยวหนูเตรียมขนม
ไม่ไม่พี่พี่แป๊วก็ต้องไป
ทำไมอ่ะพี่แป๊วเขาพักที่เดียวกันไหมหรอ
ไม่เขาจะยัดเขา
โอ้ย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 ได้ช็อตเด็ดแล้ว
ถีบ
มีง่ายมีง่ายโดนถีบโดนถีบ
เหรอไม่ทันดูเหรอไงเหรอ
เจ๊
โอ้โหพี่หลุยไม่ได้ช็อตเด็ดเลยได้ไหม
พี่หลุยทันไหมพี่ช็อตเมื่อกี้ทันไหมครับ
ไม่ทันแบตหมด
เอ้า
นี่ไงของเบียร์นี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยว
ตักทันตักเป็นวิดีโอ
เดี๋ยวเดี๋ยวแก๊ปเดี๋ยวแก๊ปภาพนิ่งให้
แคปลงฟอนเลย
เดี๋ยวไปเดี๋ยวเปลี่ยนแบตแบตหมด
ไม่โดนไม่เป็นไร
ไหลทำแต่เขาประทับดีกว่าผมอีกอะ
ใช่
ผมยังโดนเลยตอนตอนที่มายิงข้างขวาเพราะว่าหลุดออกไปอย่างนี้
เฮียปืน
เพราะมันหลุดออกไปอย่างเงี้ย
ไม่ ยืนเท้าผิด ต้องยืนเท้าซ้ายให้ผิด
ผมผมก็ยืนแบบนี้อะดิใช่ไหม
ใช่
ร้อนอ่ะ
ร้อนร้อนไปโดนนั่น
ผมถ้ายืนอย่างนี้มันก็จบแล้ว
ใช่มัน
ซองไหม
มันต้องอ่านแล้วเปลี่ยน
เดี๋ยวซองนะ
ยืน
เป็นไง
ซ้าย
ลูกอะไปโดนนี่นะ
อยากได้ลูกซองเป็นไง
เก็บไว้เป็นประสบการณ์
ใช่พี่เรียน
ขัดเด่น
หลังเลย